แล้วถ้าคนที่บอกว่าเขาไปไหนมาไหนก็จะคิดว่าคนเนี่ยทำของใส่เขาเล่นของใส่เขาทำเสน่ห์ใส่เขาอะไรเงี้ย
ไอ้ตัวมันน่ะเล่นนะในอดีตอะ
จะย้ายไปอยู่ไหนก็มีความรู้สึกนี้ตลอดเลยฮะแล้วก็โทษคนนู้นโทษคนนี้
ถูกต้อง ถูกเคยเจอหลายคนนะ
ฮะ ฮะ
แก้ไขจากครูบาอาจารย์ตั้งโอ้โหเยอะ ไม่มีใครแก้ไขให้ตัวเองได้เพราะมันฝังอยู่ที่ตัวเขาเอง เพราะตัวเขาเป็นตัวกระทำ
กรรมเก่า
ใช่
คืนเดิม
ใช่
แก้ยังไงครับปัจจุบัน
มีอยู่คนหนึ่งวิธีการแก้ก็คือเอารูปหลวงปู่เนี่ยไปไว้รอบบ้านเขา แล้วเขาก็กางกฎเนี่ยบนเตียงเขา
ครับ
เขาภาวนาอย่างเดียวเลยยายนั่นเคยไปบ้านเขา
อืม
แต่เนี้ย อยู่แถวเนี้ยแถวลพบุรีหรือแถวไหนจำไม่ได้แล้ว จอมยุทธเก่าในอดีต
ฮะ
เที่ยวไปถ้ำสมัยก่อนน่ะไปบ่อย คือแกไป ทุกอาจารย์น่ะ เช็คไม่รู้เรื่อง ไปเจอหลวงพ่อที่ถ้ำ ท่านก็เลยอธิบายเรื่องนี้เรื่องกรรมเนี่ย ที่เขาทำในอดีตเนี่ยเขาเล่นของ รับจ้าง ทั่วๆไป ผัวทิ้งเมียทิ้งเขาสามารถจะทำได้อะไรประมาณนี้
หลวงตา อย่างสมมติชาติก่อนเขาเป็นคนทำของใส่คนอื่นเนี่ยแสดงว่ากรรมเขาก็ต้องมีกรรมหนักทำไมเขาถึงกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ปกติได้ฮะ
ถูก เขายังมีการภาวนาอยู่ไง พวกนี้มันใช้จิตนะตุ
อ๋อ
ส่วนหนึ่งมันยังดีอยู่นะ
อ๋อกรรมไม่ดีก็ทำแต่ส่วนหนึ่งก็ยังมีการภาวนา
ใช่ ถูก มันใช้จิต
อ๋อ
เรียนด้วยจิตเนี่ยเรียนอาคมเนี่ย
ครับ
มันมีสองสายสายดำกับสายขาว
อืม
สายขาวก็คือถ้าผิดศีลเขาจะไม่ทำ
ครับ แต่ก็ได้เกิดมันเป็นมนุษย์ก็จริงแต่เกิดมาต้องมารับกรรม
ถูก
อ๋อ
โดยอาชีพโดยความเป็นอยู่ในสภาพของภพชาติที่เขาเกิด
ครับอืม มนุษย์เลยแตกต่างกันเพราะเหตุนี้
การเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ฮะ
แต่ถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ฝากสายใยไปกับโพธิสัตว์ทุกองค์นะฮะไม่ใช่องค์เดียว จากหลวงพ่อไป ทุกองค์ในอนาคตเนี่ย เราเป็นใหญ่ทุก
ครับ
เพราะโพธิสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยในอนาคตเป็นใหญ่ทุกองค์แหละ
อืม
<laughs> จริง เราคิดดูได้เราอยู่กับท่านนะท่านเป็นใหญ่นะ เราไม่เป็นใหญ่ได้ยังไงเอา
อ๋อเพราะพ่อเราใหญ่
ถูก
อ๋อ
คือเราเจาะไปกับท่านน่ะ
ฮะ
ไม่รู้ล่ะ